สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วอย่าง Netflix นะครับ แต่ว่าเราจะมาดูกันในมุมมองใหม่ทั้งหมดเลย หลังจากที่บริษัทมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ นั่นก็คือการแตกพาร์หุ้นครั้งใหญ่นั่นเองครับ เอาละครับ ที่เราต้องมาคุยกันวันนี้เนี่ย ก็เพราะว่า Netflix เขาเพิ่งทำการแตกพาร์หุ้น หรือที่เรียกว่า Stock Split ไปสุดๆ ร้อนๆ เลยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นี่เอง ในอัตราส่วน สิบ ต่อ หนึ่ง นะครับ ถามว่ามันคืออะไร ง่ายๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ เหมือนเรามีพิซซ่าถาดใหญ่อยู่ถาดหนึ่ง และเราก็หั่นมันออกเป็น สิบ ชิ้นเล็กลง คือมูลค่ารวมของพิซซ่าทั้งถาดอย่างเท่าเดิมเป๊ะๆเลย แต่ราคาต่อชิ้นมันถูกลงใช่ไหมครับ ในโลกของหุ้นก็เหมือนกันเลยครับ การทำแบบเนี้ยมันก็ทำให้นักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆเนี่ยสามารถเข้ากันเป็นเจ้าของหุ้น Netflix ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย และนั่นแหละครับ ก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดของการวิเคราะห์ในครั้งนี้เลย ว่าสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหุ้น Netflix ในราคาใหม่เนี่ย เอ๊ะ มันคือโอกาสในการเข้าลงทุนหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสัญญาณของจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ที่เราต้องจับตามองกันให้ดี วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ เพื่อจะตอบคำถามนั้นได้เนี่ย เราจะมาวิเคราะห์กันในประเด็นหลักๆ นะครับ ไล่ตั้งแต่โมเดลธุรกิจที่เปลี่ยนไป ไปดูตัวเลขการเงินแบบเจาะลึก กลยุทธ์การเติบโตในอนาคต ความเสี่ยงที่ต้องระวัง และสุดท้ายเราจะมาสรุปกันในมุมมองของนักลงทุนครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องกันก่อนเลย นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกลยุทธ์หลักของ Netflix ที่ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวครับ คือในอดีตเนี่ยนะครับ Netflix เขาอยู่ในโหมดที่เรียกว่า Land Grabs หรือแปลตรงตัวก็คือยึดครองดินแดน พูดง่ายๆ คือทุ่มงบไม่อั้นเลยครับ ขอแค่ให้ได้ผู้ใช้ใหม่มาเยอะที่สุด แต่ว่าตอนนี้เกมมันเปลี่ยนไปแล้วครับ บริษัทได้ก้าวเข้าสู่เฟสที่เรียกว่า Harvest หรือการเก็บเกี่ยวอย่างเต็มตัวแล้ว เป้าหมายหลักตอนนี้ไม่ใช่แค่จำนวนสมาชิกอีกต่อไป แต่คือการทำยังไงก็ได้ ให้เกิดรายได้และกำไรสูงสุดจากฐานผู้ใช้ที่มีอยู่ โดยเน้นไปที่การมีส่วนร่วมหรือ engagement เป็นหัวใจสำคัญครับ สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ คือการที่ผู้บริหารออกมาประกาศ หยุดรายงานจำนวนสมาชิกใหม่รายไตรมาส โอ้โห นี่คือการส่งสารไปถึง Wall Street แบบตรงๆเลยนะครับว่า เฮ้ ต่อไปนี้เนี่ยอย่ามาตัดสิน Netflix ที่จำนวนสมาชิกอีกต่อไปแล้วนะ แต่ให้มาตัดสินกันที่ความสามารถในการทำกำไร และก็การสร้างกระแสเงินสด ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนระยะยาวให้ความสำคัญมากที่สุดครับ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นครับ ว่าเขาปรับกลยุทธ์ตามแต่ละพื้นที่ยังไง อย่างในอเมริกาเหนือหรือ ยู ซี เอ็น ซึ่งมีรายได้เฉลี่ยต่อผู้ใช้ หรือ เอ อาร์ พี ยู สูงที่สุดอยู่แล้วเนี่ย Netflix ก็จะเน้นไปที่การรักษาลูกค้าเก่าไว้ ด้วยคอนเทนต์สดเด็ด ๆ อย่าง American Football เอ็น เอฟ แอล แต่พอมาดูฝั่งเอเชียแปซิฟิกหรือ เอ แพค ที่ เอ อาร์ พี ยู อาจจะยังไม่สูงเท่า แต่เติบโตเร็วมาก กลยุทธ์ก็จะต่างออกไปเลยครับ คือเน้นขยายฐานผู้ใช้ผ่านแพ็กเกจราคาที่เข้าถึงง่าย โดยใช้คอนเทนต์เกาหลีกับอนิเมะเป็นแม่เหล็กดึงดูดนั่นเองครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจโมเดลธุรกิจที่เปลี่ยนไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วมันสะท้อนออกมาในตัวเลขทางการเงินยังไงบ้าง ซึ่งผมต้องบอกเลยว่า นี่คือส่วนที่น่าทึ่งมากๆครับ เรามาเริ่มกันที่บรรทัดบนสุดก่อนเลย รายได้ในไตรมาส สาม นะครับ โตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน ไปอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า หมื่นล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้ก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาดการไว้เป๊ะๆเลยครับ แสดงให้เห็นว่าธุรกิจหลักของเขาเนี่ยยังคงเติบโตได้ดีมากๆ แม้ว่าบริษัทจะใหญ่มากแล้วก็ตาม แต่พอเราเลื่อนลงมาดูที่บรรทัดกำไรสุทธิ อ้าว กลับกลายเป็นว่าพลาดเป้าไปพอสมควรเลย ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดที่นักลงทุนหลายคนอาจจะเริ่มกังวลแล้ว คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมรายได้โตดี แต่กำไรถึงออกมาน่าผิดหวังล่ะ เฉลยอยู่ตรงนี้ครับ คือมันไม่ใช่ว่าธุรกิจหลักเขามีปัญหานะครับ แต่เป็นเพราะมันมีรายการพิเศษที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเข้ามาแทรก นั่นก็คือค่าใช้จ่ายทางภาษีที่ต้องไปจ่ายย้อนหลังที่บราซิลครับ ก้อนใหญ่เลยนะคะ หกร้อยสิบเก้า ล้านดอลลาร์ ทีนี้ถ้าเราลองหักไอ้ก้อนนี้ออกไปก่อนนะ แล้วดูเฉพาะกำไรจากการดำเนินงานจริง ๆ เนี่ย โห ต้องบอกว่ามันแข็งแกร่งกว่าที่ตลาดคาดไว้ซะอีก นี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยว่าทำไมนักลงทุนอย่างเราเนี่ยจะดูแค่ตัวเลขบรรทัดสุดท้ายอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเจาะลึกลงไปดูไส้ในด้วย และนี่ครับ ตัวชี้วัดที่บอกสุขภาพทางการเงินที่แท้จริง ได้ดีที่สุดสำหรับธุรกิจแบบ Netflix เลยก็คือ กระแสเงินสดอิสระ หรือ Free Cash Flow ครับ นี่คือเงินสดจริง ๆ ที่เหลือในกระเป๋าหลังจากหักค่าใช้จ่ายและการลงทุนทุกอย่างออกไปหมดแล้ว จะเห็นเลยว่ามันเติบโตแบบก้าวกระโดดมากๆ คาดการณ์กันว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย จะสร้างเงินสดได้ถึง เก้าพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งมันแตกต่างจากคู่แข่งส่วนใหญ่ในตลาดที่ยังคงต้องเผาเงินลงทุนมหาศาลอยู่เลยครับ แล้วคำถามต่อมาคือ Netflix เอาเงินสดมหาศาลขนาดนี้ไปทำอะไรต่อ คำตอบก็คือ ซื้อหุ้นคืนครับ บริษัทเลือกที่จะไม่จ่ายปันผล แต่เอาเงินสดก้อนโตเนี่ยไปซื้อหุ้นของตัวเองคืนจากตลาด การทำแบบนี้นะครับ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆจากผู้บริหารว่า พวกเขามองว่าราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ยมันยังต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของบริษัทอยู่นะ และมันยังเป็นการเพิ่มกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ให้กับผู้ถือหุ้นที่ยังถือหุ้นอยู่ต่อไปด้วยครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเห็นความแข็งแกร่งของธุรกิจในปัจจุบันกันไปแล้ว ทีนี้เรามามองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่าครับ ว่า Netflix เขาวางแผนที่จะเติบโต และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืน หรือที่เรียกว่า competitive moat ต่อไปยังไง ผู้บริหารเขาวางแผนการเติบโตไว้ สาม ระดับ หรือที่เขาเรียกว่า Three Horizon Growth Plan ครับ ระดับแรกเลยคือการรีดประสิทธิภาพจากธุรกิจสมาชิกหลักให้ได้มากที่สุด ระดับที่ สอง คือการเร่งสเกลธุรกิจโฆษณาให้โตแบบติดจรวด และระดับที่ สาม คือการหว่านเมล็ดพันธุ์เพื่ออนาคตระยะยาว อย่างเช่นธุรกิจเกมมิ่ง แล้วก็ Netflix House ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เหมือนกับการขยายคูเมืองรอบป้อมปราการของธุรกิจให้มันกว้างออกไปเรื่อยๆ นั่นเองครับ ถ้าเราเจาะไปที่ระดับที่ สอง หรือธุรกิจโฆษณานะครับ ตัวเลขนี้มันน่าทึ่งมากนะคะ แค่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า แพ็กเกจแบบมีโฆษณาเนี่ย มีผู้ใช้งานต่อเดือนสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านคนไปแล้ว นี่คือเครื่องจักรการเติบโตตัวใหม่ที่กำลังติดเทอร์โบเลยครับ มันช่วยให้ Netflix สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่อาจจะอ่อนไหวเรื่องราคาได้มากขึ้น แล้วก็ยังสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่งด้วย อีกหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญมาก ๆ ที่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งของป้อมปราการ ก็คือการทำ Eventization ครับ หรือก็คือการสร้างอีเวนต์สดที่ทุกคนต้องดูเดี๋ยวนั้นพลาดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสด N F L การได้สิทธิ์ถ่ายทอดมวยปล้ำ W W E หรือไฟต์มวยหยุดโลก สิ่งเหล่านี้ทำให้ Netflix มีสิ่งที่คู่แข่งไม่มีครับ นั่นก็คือ appointment viewing หรือการนัดคนดูให้มาชมพร้อม ๆ กัน ซึ่งมันเป็นอาวุธที่สำคัญมาก ๆ ในการลดอัตราการยกเลิกสมาชิก หรือ churn rate นั่นเองครับ แน่นอนครับว่าทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง เรามาดูภาพรวมกันแบบตรงไปตรงมาเลยดีกว่าครับว่า Netflix ตอนนี้มีความเสี่ยงอะไรที่ต้องจับตาดูบ้าง และนักวิเคราะห์ใน Wall Street เขามองเรื่องนี้กันยังไง ความเสี่ยงหลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยคือความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ คือไอ้ปัญหาภาษีแบบที่เจอในบราซิลเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นในประเทศอื่นอีกก็ได้ ข้อ สอง คือตลาดในอเมริกาเหนือเริ่มอิ่มตัวแล้วครับทำให้การจะเติบโตด้วยการขึ้นราคาอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะทำได้ยากขึ้น และข้อที่ สาม คือความเสี่ยงด้านเทคนิคในการถ่ายทอดสดอีเวนต์ใหญ่ๆครับ ซึ่งถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยอาจจะกระทบกับชื่อเสียงของแบรนด์ได้เลยครับ แต่ถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงพวกนั้นอยู่นะครับ แต่ภาพรวมมุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยยังคงเป็นบวกอย่างท่วมท้นเลยครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แนะนำซื้อ ซึ่งมันสะท้อนความเชื่อมั่นว่ากลยุทธ์ใหม่ของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นการเน้นทำกำไร ธุรกิจโฆษณา หรือคอนเทนต์สด จะสามารถขับเคลื่อนการเติบโตในอนาคตได้สำเร็จครับ และราคาเป้าหมายเฉลี่ยของนักวิเคราะห์ หลังจากที่แตกพาร์ไปแล้วเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยสามสิบหก ดอลลาร์ครับ ซึ่งก็หมายความว่าตลาดยังมองเห็น upside หรือช่องว่างให้ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไปได้อีกพอสมควรเลย จากราคาในปัจจุบัน มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะรวบรวมการวิเคราะห์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อให้ได้บทสรุปสุดท้ายสำหรับมุมมองของนักลงทุน พร้อมกับจะพาไปดูภาพทางเทคนิคของราคาหุ้นกันสักเล็กน้อยครับ ถ้าเรามาดูในเชิงเทคนิคกันบ้างนะครับ ตอนนี้ราคาหุ้นกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆ เพื่อสะสมกำลัง โดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ ร้อย ดอลลาร์ และแนวต้านสำคัญที่ ร้อยสิบห้า ดอลลาร์ครับ จุดที่น่าสนใจก็คือ indicator ที่ใช้วัดโมเมนตัมอย่าง R S I เนี่ยตอนนี้มันอยู่ในระดับที่เรียกว่า oversold หรือภาวะขายมากเกินไป ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันอาจจะบ่งชี้ว่าแรงขายเริ่มอ่อนกำลังลง และอาจจะเป็นสัญญาณของการกลับตัวขึ้นในระยะสั้นได้ครับ และนี่คือบทสรุปและแก่นการลงทุนที่ผมคิดว่าทรงพลังที่สุดครับ นั่นคือ Netflix กำลังเปลี่ยนผ่านตัวเองจากการเป็นแค่บริการสตรีมมิ่งซึ่งอาจจะมองว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย ไปสู่การเป็นสาธารณูปโภค ด้านความบันเทิง ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน มันกำลังจะกลายเป็นเหมือนไฟฟ้าหรืออินเทอร์เน็ตไปแล้วครับ เพราะการมีคอนเทนต์ที่หลากหลายและอีเวนต์สดที่พลาดไม่ได้ทำให้การจะยกเลิกบริการเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆครับ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราไปคิดกันต่อก็คือว่า ในวันที่ Netflix กลายเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตของผู้คนแบบนี้ไปแล้ว และด้วยเครื่องจักรทำเงินที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ มูลค่าที่แท้จริงของบริษัทในระยะยาวเนี่ยมันจะถูกประเมินไปได้ไกลแค่ไหนกันแน่ นี่คือสิ่งที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ